พี่ผมจำได้ว่ามันมี ขอหน่อย พี่ผมได้แล้วขนม
จะนอนกันกี่โมง
โอ้ยนี่อันนี้ของหนู
เก็บหลักฐานไว้แล้ว หนึ่งในนั้นมีก้าวไกลที่ไม่ยอมนอน วาดฝันนอนแล้ว นี่เต็มๆเลยคนนี้ไม่นอน สามคนนั้นก็ไม่นอนห่วงแต่กิน ห่วงแต่กินกันอยู่ในนู้น
นอนแล้ว เดี๋ยวพี่ไทย
ไม่ยอมนอนหลักฐานคาเลยหลักฐานคาเลย
นอนแล้ว
อย่าทำเป็นเนียนคนนี้ไม่ต้องมาเนียนตาแป๋วอยู่
โอเคใช้ก็ได้
ไหนนอนก่อน ตาแป๋วอยู่เนี่ย
สตาร์ทเดี๋ยวนี้
ไม่สต็อปเก็บหลักฐานเอาไว้แล้วนี่แน่เด็กไม่นอนคือคนนี้นี่เอง
มาแล้ว
สี่คนนี้ห้าคนนี้
คนนอนไม่นอน
คนนั้นหนึ่ง
ไม่นอนไม่นอนไม่นอน
คนนั้นสองหัวโจกข้างในอีกหนึ่ง
ไม่เกี่ยวนะคะผมไม่เกี่ยว
ดูนะดูนะ ดูนะเราตัวดีเลยตัวแกนนำเลย ให้นอนไป หลักฐานคามือคาปากไปหมดเลย
ดีนะหนูทัน เอ้าไหนขอดูรูปภาพ
ไม่ให้ดู
ดูค่ะน้องชาย ถ่ายรูปตอนผมนอนซะ นี่คือคำสั่ง
ป้าขนมไปแล้ว เอาไป
อันนี้ไม่ใช่บ้านขนมเป็นบ้านแม่
เขียวตุยตุยตุย คนบอกว่าจะนอน
ไม่เนียน
หลับอะไรเนี่ย
ไม่เนียนไม่เนียน
แล้วบอกหลับอะไร คนนี้หลับจริงจัง หลับอยู่คนเดียว เพื่อนเสียงดังขนาดไหนก็นอนได้ วาดฝัน ส่วนมาวินนั้น <laughs> ทำเป็นเนียน ขนมอยู่ต่อหน้าเต็มไปหมดเลย ในมือก็มีขนมด้วย ซูไม่เห็นเลย นี่อ่ะ ขนมอยู่ในมือเลย ทำเป็นฟอร์ม อะไร
มาเลย ขาดแล้ว
เมื่อกี้เธอนอนแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเธอหลอกฉันเหรอ อะ เธอหลอกฉันเหรอ เมื่อกี้เธอหลับไปแล้วนะ อยู่ดีๆมางมหัวขึ้นมานะเมย์ ตูดหมึกเอ้ย